ฉันมาเที่ยวงานที่บ้านน้อง
มาเที่ยวงานที่บ้านน้องขาว มาดูเรื่องราวที่เป็นตำนาน พ่อ ก็มาแม่ก็มา มาหมดทั้งบ้า
บ้านก็ทอทอทอเขาจัดงานในเทศกาลสงกรานต์พอดี
น
นะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติคณะผู้ที่ได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้นะครับในบ่ายวันนี้ ต้องขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของการประเมินหมู่บ้านอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยว Thailand Tourism Award สองพันสิบเจ็ด
สวัสดีทุกท่านที่มาเยี่ยมบ้านหนองขาวเอ้ย บ้านหนองขาวเอ้ย
น้องเสียงต้อนรับเป็นเกียรติประวัติพวกเราเออ
ทำบุญด้วยเป็นทุนทรัพย์เป็นเงินก็ได้แล้วแต่ศรัทธาในปัจจุบันนี้นะครับนะฮะบางครั้งก็มีทำบุญด้วยหอมด้วยกระเทียมอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องครัวที่จะนำมาใช้ในการจัดงานเทศกาลของวัดหนองขาวนะฮะ
ทำไมมีแต่คนสูงอายุเหรอครับเวลาที่ร่อยพรรษา
นะครับผู้สูงอายุนั้นเป็นผู้ที่ได้ เรียนรู้ในเรื่องของพระธรรมวินัยในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรมก็ นะฮะเป็นการแสดง ที่ เป็นการแสดงที่สมจริงมากนะครับ เพราะว่าการแสดงในชุดนี้ฉากนี้ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงด้วยนะฮะท่านแสดงได้สมจริงมากครับที่มีบังเกิดขึ้นทุกปี ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ
นอกจากประเพณีร่อยพรรษาของบ้านหนองขาวแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ทำไมเวลาที่มาที่นี่เนี่ยเวลาที่พานักท่องเที่ยวมาทุกคนจะประทับใจมาก มันมีประเพณีอีกประเพณีหนึ่งซึ่งเป็นเฉพาะของบ้านหนองขาว
ครับ ครับ
ก็คือประเพณีเลย ไม่ พอเราบอกออกไปปุ๊บปรากฏว่าต้องเล่นวันบวชใช่ไหมครับ
ครับ
มาบวชเป็นวันนี้ไปทำวันทำขวัญนาคเพื่อที่จะได้ให้เห็นคณะกรรมการได้เห็นนะครับ
ทำวันหน้าครับ ครับผม
อันนี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือพิเศษของคนหนองขาวเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้นะวันนี้
ฉันมาเที่ยวงานที่บ้านหนองขาวมาดูเรื่องราวที่เป็นตำนาน พ่อก็มาแม่ก็มา มาหมดทั้งบ้านก็ทอทอทอเขาจัดงานในเทศกาลสงกรานต์พอดี อดีตเรื่องรองที่บ้านหนองขาววัฒนธรรมเราร้อยสองร้อยปี ปัจจุบันสิ่งที่เคยเคยเรื่องรองนี้ขนบธรรมเนียมประเพณี
นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการปีนตาล
คน น้องข้าวนี้มีแต่คนรวยสาวสาวก็สวยหนุ่มๆก็หล่อ หล่อ สามัคคีมีน้ำใจ ยิ่งใหญ่จริงหนอคนน้องเขาก็แข็งแกร่งทุกคน ฉันก็เป็นคนชุมชนน้องข้าว
กว่าจะได้เข้าในการแสดงของดนตรีเหล่านี้เนี่ยเด็กๆจะต้องได้เรียนในเกรดเฉลี่ยที่ดีนะครับนี่คือเป็นกุศโลบายของบ้านหนองขาวเพราะทุกคนอยากเข้ามันไม่ใช่เรื่องเงินครับแต่มันเป็นความภูมิใจที่ชุมชนเขาเองเนี่ยเขารู้สึกภาคภูมิใจครับในสิ่งที่เขาเป็นและเขามีเขาเขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เขาเป็นคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหม้อยายการแสดงวิถี การบวชหน้า พิธีโกนจุกมันเป็นเสน่ห์สำหรับนักท่องเที่ยว เขารู้แต่ว่าพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาภาคภูมิใจ ดูง่ายๆเลยนะครับผ้าขาวม้าหนองขาวที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ ผ้าขาวม้าหนองขาวเนี่ย สมัยที่ชะมกเข้ามาเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าผ้าขาวม้าเหล่านี้ทางคนหนองขาวทอและจะมีคนเพชรบุรีครับมาซื้อบอกว่าเป็นของเพชรบุรีแต่มาวันนี้ครับบ้านหนองขาวไม่ต้องให้เพชรบุรีมาขายแล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อที่บ้านหนองขาวเองจนผลิตแทบไม่ทัน ดูง่ายๆเลยครับร้านครัวอนงที่เป็นร้านอาหารของชุมชนเมื่อก่อนมีไม่ถึงสิบโต๊ะครับปัจจุบันมีเป็นร้อยโต๊ะเพราะหนองขาวนอกจากมีเสน่ห์ในเรื่องของวัฒนธรรมก็คือเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหัวตาลจะเป็นแกงป่าแล้วที่นี่น้ำพริกเขาทำเองบ้านหนองขาวมีชื่อมาก กลายเป็นว่าทุกอย่างเข้ามาเขาไม่รู้ว่าการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เงินเป็นเป้งๆออกมาให้เห็นแต่สิ่งที่หนองขาวได้ก็คือความสุขครับ
ฉันก็เป็นคนชุมชนน้องขาวฉันชอบเรื่องราวที่นี่มีมนต์ พอกันนาแม่กันนา นากันทุกคนสำเนียงเสียงปืนบ้านตำบลน่ารักน่ายนโอ้คนน้องขาว